ไปต่อที่ภารกิจของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการรวมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงติดตามการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนและก็นโยบายสำคัญของรัฐบาลครับ และว่าเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องซีสุราชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางทัศนีพ้นชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพลังงานและผู้แทนผู้ตรวจราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 2 เพื่อติดตามผลสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนและนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยมีนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับครับ
จากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงก็ได้เข้าร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในประเด็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลได้แก่มาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลและมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้ทางระบบ พร้อมทั้งนโยบายสำคัญของรัฐบาลได้แก่ด้านการสร้างรายได้จากการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวด้านการขยายโอกาสจากการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และด้านสร้างคุณภาพชีวิตจากการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศสู่สังคมคาร์บอนต่ำด้วยค่ะ
และก็ในช่วงบ่ายนะครับเวลา 13:30 น.ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและก็คณะก็ได้ลงพื้นที่ต่อไปยังวัดพัฒนารามอำเภอเมืองเพื่อขับเคลื่อนประเด็นสภาพภูมิอากาศสู่สังคมคาร์บอนต่ำโดยได้มีการเยี่ยมชมนิทัศนียภาพภายในวัดที่มีการปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดที่สำคัญนะครับช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างมากโดยมีพระอาจารย์ประจำวัดพัฒนารามผู้คณะบริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับก่อนออกเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามการขับเคลื่อนประเด็นด้านการสร้างรายได้เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวในวันที่ 7 สิงหาคมต่อไปก็คือวันนี้นะครับ
ค่ะ
ไปฟังเสียงของท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
การท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจะเห็นว่าตัวเลขรายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เพิ่มขึ้นจากปี 2566 ที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องเพิ่มอย่างน้อย 50% ตอนนี้ก็เกือบจะ 30% แล้วก็ยังมีระยะเวลาที่จะเก็บตัวเลขอยู่ แต่จำนวนนักท่องเที่ยวที่ตั้งเป้าว่าจะต้องเพิ่มให้ได้ไม่น้อยกว่า 15% ของปีที่แล้วตอนนี้ทะลุเป้าแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ก็ เชื่อมโยงเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามาอบรมพัฒนาศักยภาพตัวเอง 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการวางระบบการพัฒนาหลักสูตร แล้วก็คาดว่าในปี 2568 เนี่ยจะสามารถให้ประชาชนเข้ามา upskill reskill ในด้านต่างๆ ได้อย่างเต็มรูปแบบ ส่วนประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของการมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ก็เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ในระดับที่สูงเหมือนกัน แต่ก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน เรื่องการขนส่ง เรื่องการเกษตร เรื่องการอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องการกำจัดของเสียนะคะ ก็เป็นไปตามแผน และที่สำคัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่เพียงพอที่จะทำให้ปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะดูดซับคาร์บอนกลับคืนไปนะคะ เช่นที่เราลงพื้นที่กันมาที่วัดพัฒนาราม ก็จะเห็นว่าขนาดอยู่ในเทศบาลแท้ๆ ยังสามารถที่จะมีต้นไม้ใหญ่ ดูดซับคาร์บอนกลับคืนไป ก็ถือว่าโชคดีกว่าหลาย ๆ จังหวัดที่ไม่มีพื้นที่ให้ปลูกต้นไม้นะคะ
ก็เรียกว่าลงมาวันนี้นะครับติดตามไล่เรื่องเลยนะแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับสุราษฎร์ธานีวันนี้ไปกันที่นครศรีธรรมราชครับ
อืม ค่ะ